สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็วันนี้เก็บเรื่องราวการเดินทางประสบการณ์การเดินทางอีกอย่างหนึ่งมาฝากกันครับ อยู่ที่ฮานอยนะฮะ บางที่เนี่ยจริงฮานอยเนี่ยคนคนเวียดก็จะทานพวกซอสอย่างซีอิ๊วหรือว่าน้ำปลาหรือเรียกเนื้อหม่ำนะฮะ
Xe mình báo tôi
แต่ว่าอันนี้ก็มีmuối นะครับ คือ เกลือนะครับ เพราะว่า ฝรั่งมาเขาทำเป็นอาหาร อาหารเช้าให้ฝรั่งนะครับ ฝรั่ง เขาบางทีเขาแบบไข่เขาโรยเกลือนะไข่ต้มโรยเกลือหรืออะไรพวกนี้โรยเกลือเขาจะชินกับการใช้เกลือนะฮะ ซึ่งต่างจากบ้านเราบ้านเราเนี่ย ถ้าไม่น้ำปลาก็ต้องซอสภูเขาทองอะไรพวกอย่างนั้นนะครับ แต่ฝรั่งก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีเกลือเสิร์ฟกับไข่ดาว บางเห็นบางคนเห็นแล้วคงแปลกใจนะ หรือไปที่ประเทศจีนเนี่ยบางที่เนี่ยเป็นเกลือ เกลือคลุกพริกนะครับ กินกับไก่ทอด <laughs> ของเราก็แปลกดีครับ เพราะเราเราไม่เคยทานอะไรแบบนี้
Cứ đầu dần
ลองนั่นดูครับ ไม่กล้าใส่เยอะกลัวเค็ม อืมก็เค็มเค็มปลาล่ำอะ แต่ผมรู้สึกว่า เกลือมันไม่ค่อยกระจายอ่ะ ก็เลย ไม่ชอบเท่าไหร่นะ คนไทยเห็นก็คงไม่ชอบ ก็เอามาฝากกันครับว่า ประเทศอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินว่าเหมือนกับเรานะ มีหลากหลายมากผู้คนในโลกนี้ครับผม เวลาเราเดินทางเราจะได้เห็นเรื่องราวแบบนี้ครับ ก็อยากให้เดินทางกันเยอะๆนะครับ มาเจออะไรแปลกๆแบบนี้ฮะ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ